ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ มะเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้จะมา รีวิวนะครับ เจ้าตัวรถนะครับ ครอบครัว 7 ที่นั่ง PPV นะครับ เป็นเจ้าตัวรถ Toyota Fortuner 2.8 นะครับ ตัว TRD SOPRTIVO นะครับ คันนี้นะครับจะมากับสีดำนะครับคุณลูกค้าบอกได้เลยว่านานๆเข้ามาทีนะครับกับ รุ่น TRD นะครับ คันนี้จะเป็นปี 2017 นะครับ ราคา เปิดตัวป้ายแดงนะครับก็อยู่ประมาณ 1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะครับคุณลูกค้าแต่ตอนนี้นะครับทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับเปิดเสนอขายอยู่ที่ 1,100,000 บาทนะครับและอย่างนะครับคันนี้นะครับไมล์วิ่งเพียง 130,000 กว่าโลนะครับคุณลูกค้า นี่นะครับก็ ออปชั่นนะครับก็ TRD ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับก็จะได้ในส่วนของ ชุดแต่งนะครับรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในและภายนอกหรือว่าพวกระบบช่วงล่างนะครับตรงนี้ก็ของเขา ก็จะเป็นของ TRD เลยนะครับผมคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว ภายนอกนะครับว่าเจ้าตัว TRD คันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ สภาพโดยรวม รถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ผ่านการ ทำความสะอาดขัดสีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคุณลูกค้าคันนี้นะครับก็จะเป็นรถ มือเดียวนะครับ สภาพเดิมๆนะครับสี บางๆเลยนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าไฟหน้ากับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับก็จะได้เป็นไฟแบบ LED Projector นะครับแบบ Bi Beam นะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะมีในส่วนของไฟ Daytime นะครับ5ดวงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับในส่วนของโคมไฟของเขานะครับก็จะเป็นโคมไฟภายในครับสีดำนะครับ จะดูสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วนะครับนี่นะครับคิ้วโครเมียมนะครับตัดมานะครับเพิ่มความโฉบเฉี่ยวนะครับดุดันนะครับหรูหรา ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับคุณลูกค้าคันนี้ก็จะได้ในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กระจังด้านล่างนะครับก็จะเป็นแบบรังผึ้งนะครับคุณลูกค้านี่นะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับจะได้เป็นสีโครเมียมนะครับ3เส้นนะครับก็จะมีในส่วนของโลโก้ Toyota นะครับตัวใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านข้างนะครับคุณลูกค้าว่าจะเป็นยังไงนะครับคันนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับยางและแม็กนะครับ หล่อๆเลยนะครับกับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับรถสีดำนะครับแม็กสีดำโอ้โหดูดุดันเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะครับ เป็นยางนะครับนี่นะครับ Grand Trek นะครับเป็นยางขนาด 265 นะครับทับ 50 R20 นะครับ นี่นะครับจะเป็นยางปี 2019 นะครับคุณลูกค้าเป็นยางใหม่นะครับดอกยังลึกๆอยู่เลยนะครับผมใช้งานได้อีกนานนะครับในส่วนของแม็กนะครับแม็กก็จะเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับเป็นแม็กชุดแต่ง TRD แท้ๆนะครับจากโรงงานนะครับตรงนี้นะครับเป็นแม็กสีดำเงานะครับคุณลูกค้า นี่นะครับดูดุดันเลยทีเดียวนะครับกับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับก็ซื้อไปนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะได้ชุดแต่งมาจากโรงงานแล้วนะครับคันนี้ก็ในส่วนของดิสเบรกนะครับ นี่นะครับดิสเบรกก็จะเป็นดิสเบรก คู่หน้าจะเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับคันนี้นะครับนี่นะครับเนื่องจากคันนี้เป็นปี 2017 นะครับก็จะมากับดิสเบรก4ล้อหน้าเลยนะครับ ในส่วนของ คอยสปริงนะครับคอยสปริงเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับจะเป็นชุดคอยสปริงของ TRD แท้ๆเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของช่วงล่างครับดูนะครับ บอกได้เลยว่า ใหม่มากๆนะครับสีเงาสีดำเงางามเลยนะครับไม่มีรอยเปื้อนโคลนนะครับหรือว่ารอยสนิมเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนตรงนี้ก็จะมี คิ้วนะครับมากับสีดำด้านนะครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะได้เป็น กาบบันไดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ว่าจะเป็นสีดำด้านครับตรงนี้นะครับ ติดมาให้เรียบร้อยนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายในเวลาขึ้นลงรถนะครับคุณลูกค้า และในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ นี่นะครับก็จะมาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับติดมาให้เรียบร้อยนะครับไฟเลี้ยวตรงนี้ก็จะเป็นหลอด LED นะครับเป็นไฟระบบ ไฟนำทางหรือว่า Light Guiding นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของ ที่เปิดประตูด้านเปิดประตูนะครับจะมากับสีโครเมียมนะครับ นี่นะครับคันนี้นะครับจะเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นกุญแจ TRD นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยๆแล้วก็ด้านหลังก็จะมี รูปโลโก้นะครับสัญลักษณ์ Fortuner นะครับเป็น TRD นะครับ นี่จะเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับเพียงเราถือกุญแจนี้นะครับอยู่ในกระเป๋ากางเกงแล้วก็เวลาเราจะเปิดก็กดตรงนี้ก็เปิดได้เลยครับหรือว่าจะล็อกก็กดเพียงกดตรงนี้นะครับก็ มาเปิดได้เลยนะครับนี่นะครับ ในส่วนของภายในกับเจ้าตัว Fortuner นะคันนี้นะครับ จะมาเป็นสี two-tone นะครับ อันนี้คือภายในนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ TRD เลยทีเดียวนะครับ จะมาเป็นสีดำนะครับ คู่กับสีแดงนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของ สีดำเมทัลลิกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงด้าม ตรงที่พักแขนฝั่งแผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะเป็น ที่เปิดกระจกนะครับ เป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ และอีกอย่างนะครับ กระจกคู่หน้านะครับ กระจกคู่หน้าก็ จะมีในส่วนของ ระบบกันหนีบมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะมี central lock นะครับ แล้วก็ด้ามเปิดประตูด้านในก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ก็จะมีในส่วนของลำโพงนะครับ tweeter นะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ จะเป็นของแบรนด์ JBL นะครับคุณลูกค้า ตรงนี้บอกได้เลยว่าออปชันนะครับ ฟังก์ชันนะครับ จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ก็จะได้ นี่นะครับ เป็นของ TRD นะครับ เป็นกันรอยนะครับ เวลาขึ้นรถนะครับ ตรงนี้ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดกับสีแดงนะครับ เดินได้ด้วยกับด้ายสีแดงเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นเบาะพับปรับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถปรับไปหน้าหลังนะครับ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็เอนนะครับ นี่นะครับ 7 ระดับเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะได้เป็น Push Start นะครับ หรือว่า Engine Start นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้TRD เลยนะครับ คุณลูกค้าจะมากับสีแดงนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็น สีดำนะครับ ก็จะเขียนแค่คำว่า Engine Start นะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function นะครับ จะมีในส่วนของ Cruise Control นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงโหมดการรับโทรศัพท์อะไรอยู่ที่พวงมาลัยหมดนะครับ แล้วก็จะห่อหุ้มด้วยกับหนังสีดำเดินด้ายด้วยกับด้ายสีแดงนะครับ เพิ่มเติมนะครับ มีลาย Kevlar เข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้เพิ่มความดูสวยงามนะครับ ดูสปอร์ตหรูหรานะครับ นี่นะครับ และอย่างคันนี้นะครับ จะมีในส่วนของ Paddle Shift มาด้วยนะครับ เปลี่ยนอรรถรสหรือว่าสไตล์ feel การขับแบบ เกียร์ manual ได้นะครับ ตรงนี้ได้เป็นสามารถ change เกียร์ได้นะครับ บวกลบนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับ ด้านในนะครับ เป็นสีดำตัดสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ TRD นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ TRD ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ ไมล์วิ่งเพียง 14358 กิโลนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ และในส่วนของจอนะครับ จอก็จะได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ จะมีในส่วนของ ระบบNavigator นะครับ Bluetooth นะครับ FM นะครับ สามารถใส่ DVD ได้นะครับ Bluetooth FM แล้วก็สามารถ โทรได้ผ่านจอด้านนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงแบรนด์ JBL นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับคุณลูกค้า และแอร์นะครับก็จะเป็นแอร์แมนแอร์ออโต้นะครับ จะมีในส่วนของหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ นี่นะครับจะมีระบบกันไถลนะครับ การหมุนตัวล้อฟรีนะครับ นี่นะครับ power outlet นะครับ ก็ที่เสียบ USB AUX นะครับ ในส่วนของ คอนโซลกลางครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ ตรงนี้นะครับจะตกแต่งมาพร้อมกับลาย Kevlar นะครับโอ้โหดูสวยงามเลยนะครับ คุณลูกค้าตรงนี้ดูสปอร์ตมากกว่ารุ่นปกติเลยนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบขั้นบันไดนะครับ คุณลูกค้า มีออปชั่นพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นระบบ Eco Mode Power Mode นะครับ ในส่วนของด้าม เบรกมือนะครับ หุ้มหนังด้วยกับหนังสีดำเดินด้ายด้วยกับด้ายสีแดงนะครับ ที่พักแขนนี่นะครับ ตรงกลางก็ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถใส่นะครับสัมภาระต่างๆได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ และในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ ตรงนี้จะมีลำโพงเพิ่มเติมเข้ามาอีกถึง 2 ใบนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่อันนี้นะครับจะ เป็นลำโพง เฉพาะของTRD นะครับคุณลูกค้านี่นะครับคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่จะมีช่องแอร์ถึง 4 ช่องนะครับ มีที่วางแก้วนะครับ ทั้งซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารนะครับ ก็จะได้เป็นไฟ สีขาวนะครับ เป็นไฟ LED นะครับคุณลูกค้า อันนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมก็ที่วางที่เก็บแว่นตานะครับ ที่บังแดดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของแถวที่ 2 กับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของแถวที่ 2 นะครับผม นี่นะครับสภาพเบาะนะครับผมบอกได้เลยว่า โอ้ยังคงสภาพเดิมๆนะครับเหมือน ออกใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับสภาพเบาะสังเกตได้เลยว่าใหม่มากๆนะครับไม่มีรอยแตกลายงาเลยทีเดียวนะครับรอยเสื่อมโทรมจากการใช้งานเลยนะครับแล้วจะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับสามารถวางแก้วได้ถึง2ใบนะครับ และในส่วนของแถวที่2นะครับจะมีไฟนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นไฟหลอดสีขาวเป็นหลอด LED นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของที่ปรับแอร์นะครับสามารถ ปรับพัดลมความแรงลมได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับจะมีหน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับมีช่องแอร์ถึง3ตอนเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ คอนโซลเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีช่อง power outlet นะครับเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็สามารถเสียบไฟบ้านได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับเป็น AC 220 โวลต์นะครับ นี่นะครับนี่เวลาเดินทางระยะไกลไม่ต้องห่วงเลยนะครับตรงนี้พกปลั๊ก3ตาสามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ถึงหลายเครื่องเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีที่ แขวนของนะครับตรงนี้รับน้ำหนักได้ถึง4กิโลนะครับ ช่องเก็บของทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ นี่นะครับถ้าสมมุติว่าลูกค้านะครับจะเข้าไปในช่องของเบาะแถวที่3ครับก็เพียงพับเบาะนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ยก ตรงนี้นะครับเบาะก็จะพับขึ้นตรงนี้เลยนะครับในส่วนของแถวที่3นะครับก็จะเป็นเบาะ เก็บแขวนด้านข้างครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับคุณลูกค้า เรามาดูในส่วนของ ด้านท้ายของเจ้าตัว Fortuner คันนี้ก่อนละกันนะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นไฟท้ายนะครับเป็นแบบLED เช่นกันนะครับจะมีในส่วนของไฟ นำทางมาด้วยนะครับตรงนี้ที่เห็นเส้นๆ2เส้นนะครับนี่นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับเพิ่มความหรูหรานะครับดูสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับกับเจ้าตัว Fortuner นะครับและอีกอย่างจะมีในส่วนของ นี่นะครับเดินเส้นโครเมียมนะครับสีโครเมียมนี่ฮะ รอบตัวรถเลยนะครับในส่วนตรงนี้ดูตัดกับสีดำดูสวยงามนะครับแล้วก็จะมีคิ้วด้านหลังนะครับเป็นสีโครเมียมตัดรับกับตอบรับกับไฟท้ายนะครับเป็นโลโก้ Fortuner นะครับคันนี้ก็จะได้ในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับจะมีเพจนะครับ TRD SOPRTIVO นะครับแล้วก็ฝั่ง ซ้ายก็จะเป็น บอกนะครับตัวรุ่นนะครับตัวเครื่อง 2.8 นะครับ177 แรงม้านะครับคันนี้นะครับและกันชนหลังนะครับก็จะได้เป็นกันชนชุดแต่ง TRD นะครับมีในส่วนของไฟตัดหมอกหรือว่าไฟทับทิมนะครับติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แล้วก็จะมีติดในส่วนของ ไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ จะได้ในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ มีไฟเบรกดวงที่3นะครับ แล้วก็เสารับสัญญาณวิทยุนะครับ เป็นแบบครีบฉลามนะครับ ตรงนี้นะครับ มีในส่วนของราวหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ และในส่วนของ ประตูท้ายกับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับ เป็นประตูแบบระบบออโต้นะครับ เพียงกด ทีเดียวแล้วก็ประตูก็จะเปิดออกมาเองนะครับ และอีกอย่างนะครับมีระบบ safety มาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเราปิดนะครับ จะมีระบบกันหนีบมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าตรงนี้นะครับ สมมตินะครับ เรากดตรงนี้นะครับ เราไปอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ มันจะไม่หนีบนะครับ มันจะมีในส่วนของระบบกันหนีบมาให้ด้วยนะครับ พอเราจะปิดนะครับ เรากดทีหนึ่งให้ขึ้นก่อนนะครับ พอขึ้นสุดนะครับ เราก็กดลงนะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ ก็จะสามารถปิดได้แบบปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ บอกได้เลยว่าออปชันกับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับ ได้จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ออปชันทั้งช่วงล่างสมรรถนะอะไรต่างๆครับภายในเครื่องเสียงระบบ Entertainment ระบบ Safety นะครับ มาครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ กับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ กระโปรงหลังนะครับน็อต ตะเข็บเม็ดอาร์ตอะไรอย่างนี้นะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะเริ่มกันที่ในส่วนของ น็อต ด้านท้ายนะครับ สังเกตได้เลยว่าไม่ผ่านการ ขันมานะครับ นี่นะครับรอยเม็ดอาร์ตก็ยังเดิมๆนะครับ คุณลูกค้าบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ ไม่ได้มีชนหลังอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตที่ยึดโช้คค้ำ ประตูหลังนะครับ ก็ยังไม่ผ่านการแกะมาเลยครับ รอยเม็ดอาร์ตยังคงสภาพเดิมๆนะครับ รอยตะเข็บนะครับ ตรงนี้นะครับยังคงสภาพเดิมๆนะครับน็อตยึด ไฟท้ายนะครับ ตรงนี้ก็ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ น็อตยึดกันชนนะครับ ยังไม่ผ่านการแกะมาเลยนะครับผม นี่นะครับ และในส่วนของเบาะแถวที่3นะครับคันนี้นะครับจะเป็นเบาะแบบแขวนข้างนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Fortuner เลยนะครับ ถ้าแบรนด์อื่นจะเป็นพับ นาบลงนะครับ ตรงนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับ เวลาเราจะ ใช้งานนะครับ เพียงแค่ดึงตรงนี้ออกครับปลดให้มัน นี่นะครับ เพียงดึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลดตรงนี้นะครับ ก็ปล่อยลงนะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ แล้วก็ดึง ขึ้นนะครับ นี่นะครับ เบาะแถวที่3ก็จะนั่งได้ประมาณ2คนนะครับแถวที่2ก็อยู่3คนครับ นี่นะครับ นี่สภาพนะครับภายในทั้งภายนอกนะครับบอกได้เลยคันนี้นะครับ จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเพดานด้านบนนะครับไม่มีรอยขีดรอยข่วนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งนะครับสภาพใหม่ๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงนะครับ มือสองก็มีให้ คุณลูกค้าได้เลือกชมนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับภายในห้องเครื่องกับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับขนาดนี้นะครับผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับคุณลูกค้านะครับจะสังเกตได้เลยว่า ไม่มีเสียงแปลกปลอมนะครับหรือว่าเสียงเครื่องยนต์ดังแม้แต่สักนิดเดียวนะครับในส่วนของสภาพห้องเครื่องนะครับบอกได้เลยว่าใหม่มากๆนะครับนี่นะครับไม่มีรอยรั่วรอยซึมของน้ำมันเครื่องเลยทีเดียวนะครับคุณลูกค้าเกตได้เลยเหมือนรถ ออกใหม่ จากห้างเลยนะครับนี่นะครับ แบตก็เป็นแบตใหม่นะครับคุณลูกค้าตรงนี้นะครับนี่นะครับน็อตนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มนะครับน็อตคานหน้าครับบอกได้เลยคันนี้นะครับไม่ได้ ขยับแม้แต่สักตัวเดียวนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม รอยซีลนะครับของฝากระโปรงนะครับก็ยังอยู่สภาพเดิมๆนะครับ คันนี้นะครับผมการันตีนะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับและอีกอย่างนะครับไม่เล่มทะเบียนนะครับไม่มีชำรุดสูญหายนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับในส่วนกับ ตัวรถคันนี้นะครับคุณลูกค้าและอย่างในส่วนของเพจนะครับเพจก็จะเป็นเพจปี 2017 แท้ๆนะครับ นี่นะครับเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ ก็ ถ้าลูกค้าครับคนไหนที่ดูนะครับรีวิวกับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับสนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อมาหาผมได้นะครับที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับ ตรงนี้นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมม้าเพชรยนต์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ